ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน บุพนิมิตแห่งมรรคเจ็ด สาม ฉันทะสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยฉันทะ การทำฉันทะให้ถึงพร้อม ความใฝ่ใจอยากจะทำกิจหน้าที่และสิ่งทั้งหลายที่เกี่ยวข้องให้ดีงาม ความใฝ่รู้ใฝ่สร้างสรรค์ สี่ อัตตสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยตนที่ฝึกดีแล้ว การทำตนให้ถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติของผู้ที่พัฒนาแล้วให้สมบูรณ์ ทั้งด้านกาย ศีล จิต และปัญญา คือที่จะเป็นภาวิตัต คือผู้มีตนอันได้พัฒนาแล้ว ห้า ทิฏฐิสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ การทำทิฏฐิให้ถึงพร้อม การตั้งอยู่ในหลักความคิดความเชื่อถือที่ถูกต้องดีงามมีเหตุผล เช่นถือหลักความเป็นไปตามเหตุปัจจัย ฉันทะสัมปทามาพร้อมสับ ใฝ่ใจรับกับจิตให้ในหน้าที่ สิ่งทั้งหลายฝ่ายเกี่ยวข้องต้องงามดี ใฝ่รู้มีที่สร้างสรรค์ทันเจริญ อัตตสัมปทามาพร้อมให้ สมบัติใดใคร่พร้อมย่อมสรรเสริญ กายศีลจิตคิดปัญญาว่าเจริญ พัฒนาเชิญประเมินให้ในธรรมคุณ ทิฏฐิสัมปทามาถึงพร้อม หลักจึงย่อมน้อมนำทำอุดหนุน ความดีงามตามธรรมนำสู่บุญ เหตุผลคุณหนุนส่ง ตรงปัจจัย